สวัสดีครับผมเดินทางมาทางไหนครับนี่ จันทบุรีเลย มามาโดยตรงเลยบ้างยังไงครับหรือผ่านทางมาหรือไง
ก็มาหลายที่
มาหลายที่มาทำบุญด้วยหรือยังไงผ่านมา
ทำบุญด้วยแล้วก็จะมาวัด ถ้ำผาแอก
โอ้ครับผมครับโอเคนะครับเดี๋ยวนี้เข้าไปกดติดตามมาดูเด้อเดี๋ยวช่อง YouTube คนกับช้างครับผมช่องคนช้างช่องช่องคนกับช้างครับมาแต่สุรินทร์มาแต่สุรินทร์ คนกับช้างครับผม ครับ ครับ คนกับช้างนะครับผมครับ
เอาออกดิเอาออกจิมมี่จิมมี่ออกจิมมี่จิมมี่ออกเลยจิมมี่ออก
ฮะ
มานี่ อาจารย์
ขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยครับ
โอ้ นะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะนำตะขอช้างมงคล มาให้กับลุงพลป้าแตนนะครับผมตะขอช้างอันใหญ่นะครับ นะครับนำตะขอช้างอันใหญ่มาให้กับลุงพลเป็นสิริมงคลนะครับผม นะครับตะขอช้างก็เด่นในร่างในด้านนะครับผม อ่า ในการ ครับเกาะเงินเกาะทองเกาะโชคเกาะลาภนะครับผม เป็นมหาอำนาจนะครับผมตะขอช้างเป็นมหาอำนาจนะครับ ตะขอช้างเป็นมหาอำนาจที่จะ วันนี้ทางช่อง นะครับเราจะนำตะขอช้างมา ให้กับลุงพลป้าแตนนะครับ
เดี๋ยวจะมอบนั่นให้ตั้งกองตรงไหนดีคุยกันสามสิบนาทีจ้ะ
เนี่ยไหน ไหนลุงพลอยู่ไหนลุงพล
เขาคุยกับลุงพล
ไหน
เออเราไม่ถึงเนาะ
ฮะ
ได้
ไหนลุงพล
ผมทำงานอยู่
เอ้ย แต่ป้าแตนเราก็ไล่สดด้วยกันซะเนี่ย อ่า
ป้าแตนไลฟ์สดเหมือนกัน
รับจับมือเองนะครับ ก็ต้องขอบคุณช่องขุมทรัพย์พญานาคด้วยนะครับที่ได้ให้เกียรตินะครับมามอบของถึงบ้านเลยนะครับขอบคุณมากนะครับขอให้ช่องขุมทรัพย์มีคนติดตามเป็นล้านๆวิวเลยนะครับขอบพระคุณครับ
แล้วก็วันนี้เราก็ทางช่องอันซอนถิ่นอีสานก็ได้นำตะขอช้างมาให้ลุงพลด้วย
ครับครับช่องเลยนะครับ
ลุงพลเนาะ วันซอนถิ่นอีสาน
ออนซอนดินอีสานด้วยนะครับซึ่งวันนี้ได้มอบตะขอช้างนะครับให้กับลุงพล
ตะขอช้าง
นะ
ไว้ ที่บ้านนะครับ
เดี๋ยวจะมอบพันนี้นะมาหางสร้าง
ซึ่ง มีความหมายว่า
เดี๋ยวจะแวะหางสร้างให้ลุงพลนำ
ผู้มี
อำนาจอำนาจบารมี
อำนาจครับผู้มีอำนาจครับผู้มีอำนาจ
หน้าบารมี
นะครับผม
บารมีนะครับก็จะ ลุงพลเองก็จะได้เก็บรักษาไว้นะครับให้ ตลอดไปนะครับก็ให้เกิดคุณค่ามากที่สุดนะครับ
ครับผม ครับ
นะครับ
โอเคครับ
ครับ
เอาวันนี้ก็จะมอบอะไรอีก
ว่าแหวนหางสร้างแหวนหางสร้างป้าแตน
อ่าแหวนหางช้างอีกครับ
นี่แหวนหางสร้างของลุงพลนะนี่ของป้าแตนเด้อนี่
วันนี้ได้ของของช้างมงคลช้างดีมากเลยนะครับเออ
คนอันกับลุงพล
ครับอืม
ครับแหวนหางสร้าง
แหวนหางช้าง
ไม่ได้
เออใส่ได้ไหม
เอาตัวไหนเนี่ยตัวไหนตัวไหน
นะฮะ
ป้าแตนน่าจะได้
ของเอ่อของมันช้างสุรินทร์นะครับ
แต่น่าจะได้
มามอบให้ลุงพล
อ๋อนี่ทีมงานยูทูบครับ
นะครับ ครับผมครับผมมากครับ
คุณผู้ชมที่ทาง
ถูกหวยเยอะ
อ๋อหมอนัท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 
ชื่อนัทใช่ไหมหมอนัท หมอนัทนี่ถูกหลายล้านนะครับครับเจ้าแม่โสระพีนะครับซึ่งวันที่สิบสี่พฤศจิกายนก็จะมีการแก้บนนะครับซึ่งจะนำรถแห่มาแก้บนที่บ้านลุงพลนะครับวันที่สิบสี่พฤศจิกายนนะครับหมอนัทนี่ก็ถูก
อืม
สิบสี่
ถูกหลายงวดแล้ว
ครับพอ
ซึ่ง
พอลุงพลครับ เป็นเกริ่นเกริ่นในในลุงพลชอบตัวไหนงวดนี้
ยังไม่มีหรอกค่ะไม่ค่อยได้ฝันกัน
อ่ะ
ทำไมทำไมจะเป็น เอฟ ซี นะคะที่ที่ฝันแล้วก็มีโชคเพราะลุงลุงก็มีโชคในส่วนนี้ค่ะ
ฝัน เอาอายุอายุลุงพลดีกว่าอายุลุงพลเท่าไหร่ตอนนี้
ค่ะ
ผมผมชอบห้าศูนย์
ห้าศูนย์
สองห้า
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์กับ
อ่าลุงพลชอบห้าศูนย์
อ่าห้าศูนย์สองห้าครับ
ห้าศูนย์สองห้า
ครับ
ห้าศูนย์สองห้า
โอเคนะครับ
ครับ
อายุลุงพลด้วยตอนนี้
ผมขอบคุณมาก
อายุย่างสี่สิบห้าครับ
สี่สิบห้า
สี่สี่ห้าค่ะ
จะสี่สิบสี่เต็ม
เออสวย
ป้าแตน
สี่สี่
สวย
ป้าแตนเท่าไหร่
ห้า สี่สิบเอ็ดปีค่ะ
สี่สิบเอ็ดโอ้ยังสวยนะ
เดียวกันเดียวกัน
โอเคนะครับผมขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับผม
ถูกหวยเยอะ
อ๋อ
ชื่อนัทใช่ไหมหมอนัท
หมอนัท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 
หมอนัทนี่ถูกหลายล้านนะครับครับเจ้าแม่โสระพีนะครับซึ่งวันที่สิบสี่พฤศจิกายนก็จะมีการแก้บนนะครับซึ่งจะนำรถแห่มาแก้บนที่บ้านลุงพลนะครับวันที่สิบสี่พฤศจิกายนนะครับหมอนัทนี่ก็ถูก
อืม
สิบสี่
ถูกหลายงวดแล้ว
ครับพอ
ซึ่ง
พอลุงพลครับ เป็นเกริ่นเกริ่นในในลุงพลชอบตัวไหนงวดนี้
ยังไม่มีหรอกค่ะไม่ค่อยได้ฝันกัน
อ่ะ
ทำไมทำไมจะเป็น เอฟ ซี นะคะที่ที่ฝันแล้วก็มีโชคเพราะลุงลุงก็มีโชคในส่วนนี้ค่ะ
ฝัน เอาอายุอายุลุงพลดีกว่าอายุลุงพลเท่าไหร่ตอนนี้
ค่ะ
ผมผมชอบห้าศูนย์
ห้าศูนย์
สองห้า
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์กับ
อ่าลุงพลชอบห้าศูนย์
อ่าห้าศูนย์สองห้าครับ
ห้าศูนย์สองห้า
ครับ
ห้าศูนย์สองห้า
โอเคนะครับ
ครับ
อายุลุงพลด้วยตอนนี้
ผมขอบคุณมาก
อายุย่างสี่สิบห้าครับ
สี่สิบห้า
สี่สี่ห้าค่ะ
จะสี่สิบสี่เต็ม
เออสวยสวย
ป้าแตน
สี่ห้า
ป้าแตนเท่าไหร่
สี่สิบเอ็ดปีค่ะ
สี่สิบเอ็ดโอ้ยังสวยนะ
เดียวกันเดียวกัน
โอเคนะครับผมขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับผม
รับกับมือเองนะครับ ก็ต้องขอบคุณช่องขุมทรัพย์พญานาคด้วยนะครับที่ได้ให้เกียรตินะครับมามอบของถึงบ้านเลยนะครับขอบคุณมากนะครับขอให้ช่องขุมทรัพย์มีคนติดตามเป็นล้านๆวิวเลยนะครับขอบพระคุณครับ
แล้วก็วันนี้เราก็ทางช่องอันซอนถิ่นอีสานก็ได้นำตะขอช้างมาให้ลุงพลด้วย
อ่า
ครับครับช่องเลยนะครับ
ลุงพลเนาะ ออนซอนถิ่นอีสาน
ออนซอน
ออนซอนดินอีสานด้วยนะครับซึ่งวันนี้ได้มอบตะขอช้างนะครับให้กับลุงพล
ตะขอช้าง
นะ
ไว้
น้ำยังไม่ร้อนค่ะ
ที่บ้านนะครับ
เดี๋ยวจะมอบอันนี้นะมาหางสร้าง
ซึ่ง มีความหมายว่า
เดี๋ยวจะแวะหางสร้างให้ลุงพลนำ
ผู้มี
อำนาจอำนาจบารมี
อำนาจครับผู้มีอำนาจครับ
หน้าบารมี
นะครับผม
บารมีนะครับก็จะ ลุงพลเองก็จะได้เก็บรักษาไว้นะครับให้ ตลอดไปนะครับก็ให้เกิดคุณค่ามากที่สุดนะครับ
ครับผม ครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
โอเคครับ
ครับ
มากค่ะ
เอาวันนี้ก็จะมอบอะไรอีก
ว่าแหวนหางสร้างแหวนหางสร้างประแตน
อ่าแหวนหางช้างอีกครับ
อยู่แหวนหางสร้างของลุงพลด้วยนี่ของแตนด้วยนี่
วันนี้ได้ของของช้างมงคลช้างดีมากเลยนะครับ
คนหลังรถลุงพล
ใส่ครับ
ครับ อืม
แหวนหางสร้าง
แหวนหางช้าง
น่าจะใส่ไม่ได้
เออใส่ได้ไหม
เอาตัวไหนเนี่ยตัวนี้ตัวนี้
นะ
ป้าแตนน่าจะได้
ของเอ่อของมันช้างสุรินทร์นะครับ
แต่น่าจะได้
มามอบให้ลุงพล
ครับ
นะครับ
มากนะคะ
ครับผมครับผมมากครับ
คุณผู้ชมที่ทาง